สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมยอดกวีมณีชัยและทีมงานในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า กดเลขห้า สามารถชมพร้อมๆกันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกนะครับ เรามาพบกันเป็นประจำครับทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมครับไปชมกันเลยครับ
ร้อยเรื่องราววาไรตี้ ช่วง ท่องเที่ยวเชิงเกษตร สนับสนุนโดยโกโก้เวสเทิร์น ส่งเสริมการปลูกศูนย์การเรียนรู้ส่งเสริมการตลาด โกโก้เวสเทิร์น สมาคมส่งเสริมเกษตรกรไทย ศูนย์การท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาส
ครับท่านผู้ชมครับผมยอดกวีมณีชัยครับวันนี้เรามาพบกับรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ในช่วงของท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับแหมเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจ ถือว่าตอนนี้เป็นตอนแรกนะครับที่เราจะพาทุกท่านไปชมกัน เราลงไปในที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โอ้โหมีเรื่องราวที่ น่าสนใจครับทั้งการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของการเกษตรเลยครับแต่วันนี้นะเราจะพาทุกท่านไปคุยนะฮะหรือว่าไปพูดคุยกับ พิธีกรภาคสนามของเราที่ลงไปในพื้นที่ ตอนนี้เราอยู่กับ พิธีกรท่านนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับผมเกิกชัยอินกัญญาครับประธานบริษัทโกโก้เวสเทิร์นจำกัดครับผม
เป็นไงครับเดินทางไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บรรยากาศเป็นไงบ้างที่นั่น
ก่อนอื่นผมจะเรียนให้กับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็อาจารย์ให้ทราบด้วยว่า ปกติผมจะคิดว่าการเดินทางไปภาคใต้เนี่ยเส้นทางจะไม่สะดวก
ครับ
แต่ที่ผมไปมาแล้วนี่ฮะโอ้โห
ถนนหนทาง
ผมบอก ถนนทางดีมากครับ
โอ
ดีมาก
้
อย่างเจ้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้ดีมากครับ
ครับก็ได้ข่าวว่าที่นั่นเนี่ยบรรยากาศเขาบอกว่ามีทั้งทะเลมีทั้งภูเขา
ระหว่างที่เดินทางไปนะฮะ มันจะมีความเขียวชอุ่ม
อืม
ของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ ของภาคที่มีเรื่องเรื่องของฝนและเรื่องของน้ำเพราะฉะนั้น การเดินทางไปเนี่ย happy มาก
ครับ
แล้วก็ผมไปก่อนจะถึงที่จังหวัดนารานะฮะผมเรียบฝั่งไปทาง สงขลาไปนะฮะโอ้โหติดทะเลเลย
โอ้ วิวสวยมาก
วิวสวยครับอยากให้ทุกคนได้ไป
โอ้และตอนนี้รู้สึกว่าการท่องเที่ยวเริ่มเปิดแล้วด้วยนะ
นะฮะ ใช่ครับ
น่าสนใจ
ครับ
โดยเฉพาะจะไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ช่วงนี้ผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้ทราบว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่ ที่เราทราบข่าวกัน ตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นจะพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจ ตอนนี้เราไปที่นราธิวาสก่อน
แสดง ตอนนี้ได้ข่าวว่าทางทีมงานเนี่ยลงไปเนี่ย ต้องการหนึ่ง ไปส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
สองก็คือเรื่องของเกษตรพืชเศรษฐกิจเพื่อเกษตรกรไทย
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ฮะ
เออแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศนะในเรื่องของเกษตรเป็นไงบ้าง
คือตอนนี้นะฮะที่เขามีอยู่ก็คือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ก็มีนะฮะอย่างเช่นน้ำบูดู อาหารทะเลสดแล้วก็อาหารทะเลแห้งด้วยนะโอ้มีหลากหลายเลยครับนี่นี่นี่ปลาอะไรฮะ ปลาฉลามนะโอ้โห โอ้โหดูเนื้อนะฮะน่ากินมากแล้วก็มีปลากระพง
บรรยากาศอาหารการกินเป็นไงที่นั่น
ก็ได้รับการต้อนรับจาก หมายความว่า ทุกคน นะฮะโดยเฉพาะ ผู้นำ อย่างเช่นประธาน จังหวัดนะฮะที่ผมไปมาเนี่ยเขาให้การต้อนรับดีมากนะฮะชื่อพี่ดาว
ครับ ฮะ
และทีนี้กับกลุ่มนะฮะซึ่งพาผมไปตาม ที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่ว่าการที่เราไปถึงเนี้ย บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัว
ครับ
ภาคใต้เดี๋ยวนี้ฮะไม่เหมือนเก่าแล้วก็กำลังพัฒนาครับอาจารย์ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ถือว่าเรานำบรรยากาศนะครับภาพรวมๆมาฝากกับท่านผู้ชมกันก่อนก็คือมีทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
เรื่องของการเกษตรนะครับโอ้โหน่าสนใจมากที่นี่นะถ้าเราเห็นภาพบรรยากาศที่คุณเกริกชัยได้ลงไปในพื้นที่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังชมรายการของเราอยู่อาจจะเปลี่ยนใจเราอาจจะเห็นภาพความรุนแรงหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะที่เคยผ่านๆมาแต่เดี๋ยวนี้นะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวแล้วช่วงนี้นะฮะเราอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสไปเที่ยวกันนะครับเพราะว่าประเทศเราก็จะเปิดแล้วเราจะทำให้เศรษฐกิจเราเฟื่องฟูในช่วงนี้ช่วยกันคนละไม้ละมือ
ครับ ครับ
นะฮะ ครับผม
โดยเฉพาะชายแดนนะที่สุดของของประเทศไทยก็คือชายแดน ทางใต้เนี่ยก็คือใต้สุดแล้วที่นราธิวาส
ครับ คึกคักไหม
ผม ผมได้มีโอกาสนะฮะ ได้ไปกับท่านรองนายกเทศมนตรีของสุไหงโกลกซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านเลยมาเลเซียกับไทยเนี่ย
ครับ
โอ้โหผมว่าตรงนั้นนะฮะถ้าเปิดเมื่อไหร่นะเศรษฐกิจตรงนั้นนะ จะดีมากแล้วก็ คึกครื้นมากครับผู้คนจะไปมาหาสู่กัน
ครับ
ค้าขายกันนะฮะ
อืม
สินค้าไม่แพงอาจารย์อย่างที่คิด
ครับ
ที่ผมไปพักที่โรงแรมก็ไม่แพงด้วย
ครับ
โรงแรมอย่างอย่างดีเลยฮะ
ครับ
โรงแรมหรูด้วยนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวตอนต่อๆไปเราก็จะไปนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับบรรยากาศนะของแต่ละที่แต่ละที่
ครับผม ฮะ
นะครับ ให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับครับเรามีเรื่องราวดีๆแล้วก็น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยที่จะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
โกโก้เวสเทิร์นท่าม่วง ส่งเสริมการปลูก ศูนย์การเรียนรู้ ส่งเสริมการตลาด โกโก้เวสเทิร์น
ครับท่านผู้ชมครับเราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวบ้างแล้วนะฮะเพราะว่าเรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมกันต่อนะครับโดยเฉพาะนะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะที่เราลงพื้นที่ที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมุสลิมนะแต่ว่าที่นี่มีวัดด้วยครับนะเป็นวัดทางพุทธศาสนาเนี่ยและเป็นวัดที่ใหญ่นะน่าสนใจมากๆเลยนะเป็นวัดประจำจังหวัดครับเดี๋ยวคุณเกริกชัยจะพาทุกท่านไปชมครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ครับ
ของวัดนี้เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นเอ่อเป็นบุญบารมีของผมเองนะที่มีโอกาสได้เข้าไปสักการะ
ครับ
ที่วัดแห่งนี้นะฮะ
ชื่อวัดอะไรฮะ
วัดเขากงนะครับอาจารย์นะฮะวัดเขากงนี้เป็นวัดประจำจังหวัด ที่ คนที่นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมฮะก็จะไปสักการะบูชา
ครับ โอ
นะฮะไปทำบุญที่นั่น
้ อืม
นะครับแล้วก็ตรงวัดเขากงเนี่ยเป็นวัดที่บริเวณ เยอะมากครับอาจารย์ฮะต้อง
กว้างเลยนะ
ครับร้อยกว่าไร่เลย
พื้นที่ก็คือ
ครับ
ภูมิทัศน์สวยงาม
สวยงามครับจะเป็น เอ่อเป็นวัดที่ออกจากห่างจากตัวเมืองแค่เก้าโล
อ๋อ
แล้วก็เป็นวัดที่อุดมด้วยต้นไม้ต่างๆนะครับสมบูรณ์มาก
ครับ
มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยครับถ้าเข้าไปนะจะเห็นได้เด่นชัดเลย
โอ้
สำหรับชาวพุทธนะฮะก็ ใครที่ไปท่องเที่ยวด้วยหรือว่าที่คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็มาสักการะที่นี่
ครับ
ตลอดเลยครับอาจารย์
เห็นว่ามี ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงไปปลูกต้นไม้อะไรไว้
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยครับผมได้ไปชื่นชม ในพระบารมีที่ท่านได้ทรงปลูกไว้นะฮะเป็นต้นโพฮะ
ครับ ต้นโพ
ครับตอนนี้ ต้นใหญ่แล้วครับอุดมสมบูรณ์นะฮะแผ่กิ่งก้างสาขาออกไป
ครับ
ถือว่าดีมาก
โอ้นี่คือเป็นจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามีรายละเอียดอีกเยอะแยะแต่ว่ามันจะมีที่ท่องเที่ยวเยอะที่คุณคุณเกิดไปนะฮะ
ครับ ครับ ฮะฮะ
เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมอีกหลาย
ครับ
ที่เลยนะฮะ คราวนี้ทางภาคใต้เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เกษตรจะต้องปลูก
ครับ
สิ่งหนึ่งก็คือยางพารา
โอ้อันนี้เป็นเป็นหลักเลยครับ
ใช่ไหม ครับ
นะฮะ
แต่ได้ข่าวว่ามีส่วนหนึ่งตอนนี้นะหรืออาจจะหลายส่วนที่สนใจอยากจะปลูกโกโก้
ใช่ครับในส่วนของเอ่อเรื่องของพืช เศรษฐกิจ นะฮะก็ผมเองก็ได้แนะนำในเรื่องของการปลูกโกโก้
ครับ
นะครับในปลูกในพันธุ์ของเรานะฮะแล้วก็เราเข้าไปดูแล คือเราจะต่อยอดตั้งแต่การปลูกตั้งแต่ต้นนะจนถึงปลายสุดเลย
อ่ะตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขาปลูกไอ้ยางอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดจะปลูกโกโก้ต้องตัดทิ้งไหม
ไม่จำเป็นนะอาจารย์นะเพราะว่าโกโก้เนี่ยมันมันแทรกอยู่กับต้นไม้อื่นได้นะมัน้มันพึ่งพาอาศัยกับพืชอื่นได้
โอ อย่างนี้ก็ดีสิ
ครับ
คือไม่ไม่เสียพื้นที่ด้วย
ไม่ไม่ต้องตัดอันเก่าฮะอันเก่าก็ยังมีรายได้อยู่เหมือนเดิม
คือแซมไปเลย
แซมไปเลยแล้วก็โกโก้เนี่ยมันมีระยะเวลาที่จะให้ ของรายได้เนี่ยก็แค่ปีกว่าก็เริ่มเปิดออกผลผลิตแล้ว
ครับนอกจากเราไปส่งเสริมในเรื่องการปลูกแล้วนะโกโก้นะฮะ
ครับอาจารย์ครับ
แล้วเราไปส่งเสริมอะไรให้กับเกษตรกรอีกครับ
เรื่องโก้นี่เราจะไปเ เรื่องของการเพิ่มมูลค่านะไม่ว่าเรื่องของการไปทำศูนย์อบรมเรียนรู้ให้เขาได้รู้จักว่าการแปรรูปโกโก้เบื้องต้นนะฮะ เอาเอาจริงๆแล้วจะต้องเริ่มจากการปลูกก่อน ปลูกยังไงดูแลยังไงตัดกิ่งแต่งลูกยังไงเสร็จแล้วก็มาแปรรูปเบื้องต้น
อืม
ให้ทำเป็นโกโก้บีน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ สอนในเรื่องของการแปรรูปเป็นช็อกโกแลต นะเป็นโกโก้ nib เป็นโกโก้ผงนะฮะแล้วเป็นเนย butter ของของโกโก้งั้นซึ่งมีราคาสูงเพราะฉะนั้น ของเรานี่จะก็จะเข้าไปเรื่องของ ตั้งเป็นลงในการรับซื้อที่ที่จุดที่เราไปส่งเสริมเลย
ครับ
แล้วในส่วนหนึ่งแล้วก็ให้เขาแปรรูปเป็นด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็คัดเม็ดดีๆ ในการที่จะ ไปส่งตลาดเช่น Lazada อย่างเงี้ยที่มีอยู่แล้ว
ครับ
หรือไม่ก็จะเป็นร้านช็อกโกแลตนะฮะโดยทั่วไปโกโก้บีนแล้วก็เก็บไว้ถึงสองปีได้ราคาดีกว่านี้แล้วก็จะปล่อย
โกโก้ความต้องการเป็นยังไง
ในส่วนของโกโก้เวสเทิร์นเนี่ยเรา มีตลาดในเรื่องของการทำเขาเรียกแฟรนไชส์
ครับ
ครับเป็นซุ้มเนี่ยฮะตั้งเป้าหมายว่าประมาณทักหกร้อยสาขาทั่วประเทศ
แหมเรื่องราวดีๆอย่างนี้ครับทั้งเรื่องของเกษตรนะฮะและก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเราจะมีอยู่ในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวตอนหน้านะครับเราจะมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณเกริกนะครับที่
ครับผม
ได้มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ